สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับ วันนี้คุณครูนัดสามโมงเช้านะครับผมเมื่อคืนเลิกเร็วจักหน่อยนะครับ ประมาณสี่ทุ่มนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็มารอคุณครูแล้วมากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ กินข้าวเช้านำกัน เมนูเช้าวันนี้ของครัวเราก็คือแกงจืดครับ แกงจืดบักฟัก ใส่ไก่นะครับ แล้วก็นี่ ทอดเนื้อทอดหมูที่เอ่อผมเฮ็ดคลิปไปมื้อก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้หมูจมน้ำนะฮะ เอาแช่ในกระติกน้ำแข็งแล้วน้ำแข็งละลายหมูจมน้ำก็เลยได้ทอดให้มันเบิดนะครับผม ย้านมันเป็นแนวอื่น กินกับข้าวหุงนะครับ อร่อยเหมือนเดิม กินอยู่บ่ข้าวเอาตักมาแต่ไสน่ะอิหยังนี่เขาเอิ้นว่าหยังเนี่ยเอามาแต่ไส
อันนี้กับข้าววงสองอันนี้กับข้าววงหนึ่ง
บ่
ของวงหนึ่งมันอยู่ทางพุ่น
บ่
ข้าวเหนียวก็มีเดะล่ะกินบ่ข้าวเหนียวในกล่อง
บ่บ่กินข้าวเจ้านั่นล่ะ
ก็ตักได้แต่มันมีสองอย่าง
กระติกน้ำแบบเหม็นน่ะ
ข้อยบอกแล้ว
ล้างแล้วก็ยังเหม็นคือเก่าอยู่
งุ้มไว้ตากเอาไปตั้งตากแดดตั้งหงายขึ้นตากแดดเอาหัวจิไคร้มาล้าง
เดี๋ยวมันก็เซาดอก หมูจมน้ำเอิ้นอันที่หมักไว้น่ะจมน้ำ น้ำท่วมเลยมันน้ำแข็งละลาย ก็เลยเดี๋ยวมาทอดให้มันเบิดซ้ำ อืมเบิดแล้วเดะนี่อิหยังคือบ่กิน เมื่อคืนฝนตกซั้นบ่ ตกแรงอยู่บ่ คือจั่งได้ยินแต่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กซื่อซื่อก่อนสินอน
นอนจักโมง
นอนช่วงใดวะ บ่ได้เบิ่งนาฬิกา รู้แต่ ไปฮอดก็ไปเฮ็ด ไปอุ่น ไปอุ่นผัดเครื่องในไก่ แล้วก็ไปทอดชิ้นอันนี้แหละกินมื้อคืน แล้วก็อาบน้ำแล้วก็เล่นโทรศัพท์ แล้วก็หลับยามใดบุ เที่ยงคืนกว่าบ่หรือประมาณ ประมาณนี้ หือ เพลงหยังนี่
ลิขสิทธิ์นี่นี่
โอ้ รวมรวมรวมครับผม ตอนนี้ได้เวลารวมแล้ว ครูเรียกแล้ว คืนมีฝนตกลงมานะครับพี่น้องครับ เลยแบบ พื้นปูนก็สิมีน้ำขังแหน่จักหน่อยนะ ด้านหน้าเวที วันนี้เป็นวัน ที่ สิบเอ็ด นะครับ ที่เราซ้อมมา ที่เราเริ่มซ้อมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
แม่แม่คือเป็นตาแซ่บแรงแท้
วันนี้ก็วันที่สี่ สิงหาแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ วันที่ สิบเอ็ด ของการซ้อมทีมแดนซ์สาวน้อยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเช็คชื่อนะครับผม ใครมาบ้าง ใครมาช้ามาสาย จะเช็คแบบนี้ทุกมือนะครับพี่น้องครับ ฝั่งผู้หญิงก็จะเป็นพี่แอน ฝั่ง แดนชายก็จะเป็นพี่เบิร์ดนะครับผม หัวหน้าแดนเซอร์นะฮะ
ค่ะ
ครับ ได้ละเตาพด โอ้ มีแต่พระเอกนั่งเรียงกันสาบลาบ ไล่ไปจากพระเอกขวัญ พระเอกอาจู พระเอกกฎ พระเอกมานะ
พระเอกแมนครับไปไหม
พระเอกแมน เออ พระเอกแมน
พระเอกแมนครับ
เขามีแมนจักรพันธ์ของเราแมนอะไร
แมนบริวัน
แมน <laughs> แมนมณีวันก็มีแล้ว ไม่ได้ไม่ได้มันซ้ำชื่อ
แมนอะไรดีแมน
ผู้ชายครบบ่เบิดมีสี่สิบสองคน
ธนาวันบอก
<laughs>
แมนโกสุมแมนโกสุม
ไผ
แมนโกสุม
ก็นี่จีมนะผู้หญิงครบบ่แม่ไก่เมื่อคืนนี่รอบดึกเกิดเหตุการณ์นี้ยังขึ้น คนหายบอก
ผู้ใดหาย <laughs>
ผู้ใดหลอกลวงเขาเจ้าไป
ผู้ใดหาย
หรือจำนงสมซูอีกแล้ว
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม
เราไม่มีโครงการ
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ครอบครัวแตกแยกนะคะ
สวัสดีครับ